คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาตัดฉากเขียวด้วย CapCut กันมาดูกันว่ามันทำยังไงได้บ้างนะครับตามผมมารับชมกันเลยดีกว่า ผมโหลด Green Screen มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นฉากเขียวๆนะครับอันนี้เป็นแบนเนอร์ทีนี้เราก็ลากมาใส่ในไทม์ไลน์นะครับจากนั้นให้เราคลิกตรงที่ฉากเขียวนั้นไปหนึ่งทีด้านขวามันจะขึ้น ตัวปรับแก้ไขเข้ามาให้นะครับให้ท่านผู้ชมมาเลือกตรงที่ remove บี จี ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาเลือกตรงที่ chroma key ตรงนี้ครับ อ่าแล้วมากดตรงที่ตรงนี้ที่เป็นคล้ายๆกับตัวดูดสี เนี่ยกดเข้าไปหนึ่งทีให้มันเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับนี่เป็นสีดำๆแล้วก็ลากมาด้านข้างแล้วก็มาคลิกตรงที่พื้นที่ที่เป็นสีเขียวๆเข้าไปหนึ่งทีนะครับนี่ปั๊บนี่เห็นไหม กรอบสีเขียวๆทั้งหมดมันก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็มาปรับเพิ่มเติมที่ intensity ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเลื่อนไป ให้ขอบเขียวๆมันหายไปหมดแต่ว่าอย่าเลื่อนมากนะครับถ้าเลื่อนมากในสีมันหายไปหมดเลยนะครับเลื่อนไปให้เฉพาะขอบเขียวๆมันหายไปก็พอแล้วอ่า ประมาณนี้นะครับอ่าทีเนี้ย มันเหมือนใหญ่ไปใช่ไหมครับก็อยากจะปรับให้มันเล็กลงเล็กลงนิดนึงแล้วก็เอามาไว้ด้านข้างนี้จะเอามาไว้เป็นแบนเนอร์เป็นชื่ออะไรพวกนี้ครับก็ ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับมาตรงที่ basic นะครับแล้วก็เลือกตรงที่สเกลตรงนี้ อ่าเลื่อนลงไปปุ๊บมันก็จะลดลงมานะครับแล้วก็ลากมาไว้ด้านข้างตรงนี้ได้เลย อ่า ตรงนี้นะครับเราอาจจะเพิ่มชื่อเข้าไปเป็นบริบทแบบนี้ก็ได้ก็มาตรงที่ text ตรงนี้ครับผมก็จะเลือก default text มาวางด้านบน พิมพ์ชื่อไปว่า บริบทละกันครับ บริบทบ้านห้วยเข้ากำเหนืออ่ะโอเคทีเนี้ยผมก็อยากให้ตัวหนังสือตัวนี้มันมันเล็กลงนะครับ ผมก็แค่นี้คลุมดำมันแล้วก็ลดขนาดฟอนต์ลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับฟอนต์ให้เป็นตัวหนังสือสีดำนะครับแล้วก็ลากมาใส่ตรงตรงนี้ ที่เป็นแบนเนอร์นะครับสังเกตว่ามันใหญ่เกินไปอีกก็ลดอีกนะครับเอาเหลือสัก ห้า ห้าใหญ่ไปอีกก็เหลือสักสามนะครับอ่ะเหลือสักสามอ้าวสามนี่มัน เล็กไปละ ขยายนะครับขยายแบนเนอร์ด้านหลังให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง ก็ขยับมาด้านหน้า อ่าแล้วก็ขยับตัวหนังสือตามนะครับแล้วก็ขยับตัวหนังสือ ให้มันพอดีกับแบนเนอร์ของเรานี่อ่าประมาณนี้ แล้วก็ขยับความยาวให้มันใกล้เคียงใกล้เคียงกันแค่นั้นนะครับอ่าเราลองลอง play ดู ก่อน อ่าเห็นไหมครับว่าแต่ว่าตอนนี้เวลามันขึ้นเนี่ย ตัวหนังสือมันก็จะขึ้นมาพึบทีเดียวมันแข็งแข็งไปผมอยากให้มันอยู่ๆก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆจางไปแบบนี้ครับให้มัน smooth smooth นิดนึงนะฮะก็ เหมือนเดิมนะครับมาคลิกตรงที่ตัวหนังสือจากนั้นก็มาเลือกตรงที่ animation นะครับแล้วก็มาเลือก เออเอา fade in fade out นี่แล้วกัน แล้วก็เอาเอาเอาตัวเนี้ยแล้วก็ in in นะครับ in ผมเอาเออนี่ก็ได้เบอร์นะครับ อ่าเรามาลองดู อ่ามันจะค่อยๆค่อยๆขึ้นนะครับพอมันจบนะครับ มันก็จะค่อยๆหายไปนั่นเองอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตัดฉากเขียวออกด้วยโปรแกรม CapCut นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนท่านผู้ชมทำอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ